ครับวันนี้ พาดูพนักงานตัดหญ้านะครับผม เข้าพื้นที่แล้วครับผม เดี๋ยวเนาะ ยังตัดดีเหมือนเดิมหรือว่าตัดดีกว่าเดิม ไปโมดิฟายมาแล้วใช่ไหม
ไฟมาแล้วครับ
เป็นไงดีกว่าเดิม ครับดูนะครับผม โยด
คนออกแบบไม่ได้ใช้เองไง
โอ้ยก็เขาก็นั่งออกแบบเนาะคนนั่งออกแบบเขาก็ไม่ได้มาปรับใส่ตรงที่มันเละที่มันเป็นโคลน
ใช้แล้วไม่ต้อง
เขาก็ปรับใส่ในพื้นที่แข็งๆ เขาก็ขับป๋อเลยแหละออกไอ
เอาไว้ตั้งหลังบ่อไว้กันเลย
คลิปซะ สวยเลย พอมาใช้กับสถานการณ์จริงอะเป็นไงอะทีเนี้ย ถอยหน้าถอยหลังเลย <laughs> ยึกยักยึกยักยึกยักเลย
โอ้โหกวางอ่ะเดินเดียว นั่นของลึกๆ
เอา
เลยนั่น ของเงิน
เดี๋ยวนะครับผม ครับเตรียมตัวเอารถลงครับผม ผมขยับออกจากเขาแล้วครับผม ใกล้ๆครับผม ใกล้ๆนะครับ มากี่คน6 7กับหัวหน้า
กลับหลบกลับร้านเนี่ยนะ ถึงเลยฝ่ายนั่น มีคนของฝ่ายแล้วหลบกลับร้านเนี่ย นี่
แค่นี้ก่อนนะครับผม
ดีกว่าตั้งร้าน
คลิปสั้นๆครับผม นี่ครับผม เอาให้ นั่นเลยเนาะ เดี๋ยวคอยดูตอนเขาเอาลงครับผม นะครับผม คอยดู ก็หวาดเสียวด้วยผมว่า เราจะถ่ายทางด้านไหนมันถึงจะชัด จะถ่ายทางด้านข้างนะพี่น้องเนาะ ด้านนี้พอมองเห็นชัดไหมครับพี่น้อง แสงนะเห็นไหมพี่น้องเนาะ แสงด้านนี้แหละ ครับผม โอ้น่ากลัวด้วยเนาะ หวาดเสียวด้วยนะพี่น้อง
มาตีตรงไหนแล้วมา
ผมก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเลยพี่น้อง เอา
มาเลยเนี่ย
ปล่อย ผู้ชำนาญเขาพากัน
เลย
ดูแลล้อหลังด้วยนะ
ที่มันเลยเนี่ยเกี่ยวเลย
โอ้ยล้อหลังอะ
ขับร้อนก่อน
โอ้พี่น้องหวาดเสียว
เอาเราหลังผ่านเนี่ย
ไปหมุนล้อหลังสองคนนะ
เลย
พี่น้อง กำลังลงโอ้หวาดเสียว รถไม่มีพวงมาลัยเลยพี่น้องพวง เอาละครับผม ยก ยก ยกนะครับผม ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง เอาลงได้แล้วครับผม เดี๋ยว ครับผม เอาเครื่องทำไมมันเก่าเท่าไหร่มารอบนี้
ไม่เก่า ขี่อันนี้มันออก
<laughs>
เริ่มเลย
ฝาปิดออกเนาะ โล่งขึ้นกว่าเก่า นี่ครับพี่น้อง คันละแสนนะ คันละแสนนะ100,000นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับแวะมาดู คลิปนี้นะครับผม